ตามข้อมูลของศูนย์สถิติข้อมูลข่าวสารกรมแผนการและการร่วมมือกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวเปิดเผยว่า หก เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสาม สปป.ลาวมีมูลค่าการผลิตอุตสาหกรรมแปรรูปถึง หกจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านกีบ หรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดเจ็ด ของแผนที่กำหนดไว้ ซึ่งมีมูลค่าการขนส่งสินค้าภายในถึง สามสิบเจ็ดจุดหกสาม ล้านล้านกีบ หรือประมาณ หกจุดสอง หมื่นล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ของแผนที่กำหนดไว้ ส่วนมูลค่าการค้าต่างประเทศครับอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ มูลค่าการส่งออกปฏิบัติได้ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ของแผนที่กำหนดไว้ มูลค่าของการนำเข้าปฏิบัติได้ร้อยละ สี่สิบหกจุดหนึ่ง ของแผนที่กำหนดไว้ครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทน์